สวัสดีครับวันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ที่ที่ว่าตัว A ก็จบไปแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าหมวดสัตว์วิเศษตัว B ต่อนะครับ B ตัวแรกก็คือตัว Basilisk นะครับ ที่ว่ามีความอันตรายระดับ ห้าเอ็กซ์ นะครับหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าราชางูหลายคนคงจะเคยดูในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสองกับห้องแห่งความลับนะครับที่ผมเล่าภาคหนึ่งกับภาคสองจบไปแล้วนะครับหลายคนคงจะเคยดูกันนะครับก็คือว่างู Basilisk จะมีประวัตินะครับ งู Basilisk ถูกเพาะขึ้นโดยเฮอร์โปผู้ชั่วร้ายนะครับที่เขาเป็นพ่อมดศาสตร์มืดที่ชาวกรีกที่พูดภาษาพาเซลได้ครับที่ที่เฮอร์โปผู้ชั่วร้ายนี่เขาทดลองจากการที่ว่า ทดลองจากการที่ว่าเอาไข่ไก่อะที่มันฟักอยู่ใต้คางคกเงี้ยมันจะออกมาเป็นงูที่มีพลังมหาศาลมากเป็นงูพิษตัวใหญ่ที่มีพลังมหาศาลมากเลยคือตัว Basilisk นะครับทีนี้แล้วงู Basilisk นะคะตัวใหญ่ตัวยาวประมาณห้าสิบฟุตนะครับแล้วก็ถ้าเพศผู้จะมีหงอนสีแดงๆข้างบนหัวนะครับงู Basilisk นะครับก็คือเขี้ยวของมันจะมีพิษร้ายนะคะที่จิ้มเข้าไปทีเดียวเผา เผาได้เลยถึงตายได้เลยนะครับแล้วก็งู Basilisk นะครับจุดวิธีที่โจมตีที่อันตรายที่สุดคือใครจ้องมองด้วยตาด้วยตาตรงๆจะเสียชีวิตทันทีอะมองตามมันตรงๆจะเสียชีวิตทันทีอะมันเป็นไฟอะที่ว่าคนอื่นๆเนี่ยที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่เมอร์เทิลจอกก็คนสบตาตรงๆก็เลยตายเลยอะในแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะคอลินหรือใครอื่นๆนะคะสบตาไม่ได้สบตาตรงๆแต่สบตาผ่านอะไรเลยแข็งเป็นหินเลยครับก็เลยจินนี่ก็เหมือนเธออาจจะไม่ได้สบตาตรงๆแต่ว่าเธอเข้าไปอยู่ในห้องแห่งความลับแล้วเธอก็ร่างเธอจะต้องอยู่ในนั้นตลอดไปถ้าช่วยไม่ทันแต่แฮร์รี่ช่วยไม่ทันครับที่งู Basilisk นะครับที่จะโผล่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคสองนะครับคนที่พูดภาษาพาเซลได้ที่จะสามารถควบคุม Basilisk ได้นะครับคนที่พูดได้ก็จะมีเฮอร์โปผู้เชื่อร้ายมีมีตัวคนก่อตั้งก่อนหน้านั้นแล้วก็ซาลาซาสลิทลีนแล้วก็ทอมริดเดิลนะครับที่ว่าพูด Basilisk ที่ว่าวูเดอมอร์นะครับเอางู Basilisk มานะครับเพราะว่าโวลเดอมอร์ซื้อใจซื้อใจ Basilisk ได้เพราะว่าเขาพูดภาษาพาเซลได้นะครับที่เขาสามารถเอาที่เขาอะคุยกับนี้พาเซลได้แล้วแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับคือตัวงูนากินีนะคะงูนากินีทำไมไม่จัดเป็นสัตว์นะครับเพราะว่าเขาบินคลอเดียคิมนะคะที่เป็นผู้หญิงนักแสดงนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาเป็นคนนะแต่พอเขาโดนคาถามาเลดิกตัสนะครับเขาเลยกลายเป็นงูถาวรนะแต่ศาสตราจารย์มักกอนนากาวแอนิเมจัสเขาแปลงเป็นแมวแล้วเขากลับคืนได้เพราะแอนิเมจัสมันกลับคืนร่างได้แต่มาเลดิกตัสมันจะกลับเข้าร่างไหนร่างนั้นเลยอะก็คืองูก็คือว่าพอตอนนั้นไงที่คลอเดียคิมโดนตบที่คลอเดียคิมอะที่ว่าผู้หญิงคนนั้นนะคะที่ว่าโดนคาถาไมเลดิกตัสแล้วก็กลายเป็นงูถาวรเลยอะเลยเป็นงูนากินีลอร์ดโวลเดอมอร์พูดภาษาพาเซลได้จึง ซื้อใจนากินีได้เอามาเป็นพวกและทำฮอครักได้อะแล้วอะเฮอแล้วตอนนั้นไงที่ว่าดัมเบิลดอร์ก็รู้ว่าโวลเดอมอร์เป็นคนไม่ดีก็ต้องพยายามจะจัดการแล้วอะหลังจากนั้นเองนะครับที่ว่างู Basilisk มันน่ะฉกงู Basilisk มันอันตรายระดับผมเล่าความอันตรายให้แล้วนะครับที่ว่าหลังจากที่โวลเดอมอร์ซื้อใจได้แล้วที่ว่าผมรอให้มี Fantastic Beasts ภาคสี่นะครับว่าจะมาจะมาว่างูว่าว่าว่าจะพูดถึงทอมริดเดิลหรือแฮกกิตยังไงนะครับถ้ามีมา แต่ว่าผมก็รอยังไงก็ยังไม่มาสักทีแต่ต้องรอนิดนึงนะครับแต่น่าจะมาสักปีหน้านะครับแต่ที่ผมรู้แฮร์รี่พอตทูมาปีหน้าแน่ๆครับที่ว่างูนากินีตายแล้วโดน เนวิลฟันคอขาดตายครับอยากจะรู้ Fantastic Beasts ภาคสี่อะเธอคลอเดียคิมกลับมาเธอจะกลายเป็น Basilisk เธอจะกลายเป็นงูนากินียังไงนะครับไม่ใช่ Basilisk นะครับงูนากินีเธอจะกลายเป็นงูนากินีร่างถาวรแล้วลอร์ดโวลเดอมอร์ซื้อใจยังไงนะครับ ที่โวลเดอมอร์ฆ่าเบอร์ธาจอร์กินแล้วเอาลงไปวิญญาณนะครับแล้วก็ที่ว่ามี Basilisk นะครับโวลเดอมอร์ก็ฆ่าเมอร์เทิลจอเข้าควรโดยการให้งู Basilisk สบตาตรงๆแล้วก็เอาวิญญาณของเธอผนึกลงไปในสมุดบันทึกนะครับเขี้ยวของมันมีพิษร้ายแรงมากที่จะได้เห็นนะครับว่าแฮร์รี่เอาเขี้ยวของมันนะอาจจะทำแฮร์รี่ตายได้แต่นกฟีนิกซ์หยดน้ำตาทำให้แผลหายได้นะครับแล้วแฮร์รี่เอาเขี้ยวงู Basilisk จิ้มลงไปนะคะ แล้วอะ สมุดบันทึกนะคะทำลายวิญญาณของทอมริดเดิลได้เลยนะครับแต่เป็นเสี้ยวหนึ่งในเจ็ดนะครับ นากินีเป็นที่หกแฮร์รี่เป็นที่หนึ่งเจ็ดนะคะเป็นฮอกแฮร์รี่เป็นฮอคคักชิ้นหนึ่งของลอร์ดโวลเดอมอร์มันด้วยนะครับ สุดท้ายอะที่ว่าคนไม่ดีอย่างทอมริดเดิลก็ต้องจับได้ต้องพ่ายแพ้นะคนดีก็รอดได้ที่รอ Fantastic Beasts ภาคสี่นะครับเพราะว่าถ้านกฟีนิกซ์มาบินมาช่วยแฮร์รี่แล้วอะในนั้นนะแล้วยังช่วยดัมเบิลดอร์ escape ด้วยนะคะเพราะนกฟีนิกซ์นะคะเดี๋ยวผมจะมาเล่าตอนอื่นนะคะเพราะว่าพ่อมดที่มีน้อยคนนะอย่างอัลบัสดัมเบิลดอร์เป็นคนที่เลี้ยงมันให้เชื่องได้ มัน สี่เอ็กซ์ ไม่ใช่เพราะมันดุร้ายนะครับแต่มีพ่อพ่อมีพ่อมดน้อยคนที่เลี้ยงมันให้เชื่องได้ ซึ่งอัลบัสดัมเบิลดอร์เป็นผู้เดียวที่เลี้ยงให้เชื่องได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าฟีนิกซ์ต่อนะครับที่ว่าถ้ามี Fantastic Beasts ภาคสี่นะนะกินเดวอร์วูเดมอร์ก็เลี้ยงงู Basilisk นะครับกินเดวอร์ก็จะเลี้ยงมันติคอร์นะครับถ้ามันเป็นมันติคอร์ยักษ์นะคะแล้วอะอยากจะรู้ว่าอัลบัสอาจจะโดนมันติคอร์ต่อยแล้วว่านกฟีนิกซ์จะมาช่วยอัลบัสยังไงนะครับในการหยดน้ำตาหรือว่าหายตัวนะครับ Fantastic Beasts ภาคสี่กับภาคห้าถ้าอัลบัสเป็นอันตรายจริงๆอาจจะมานะครับแต่ต้องรอนิดนึงนะครับที่ผมเล่างู Basilisk ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมถ้าใครชอบรายการฟังรายการนี้นะครับ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อด้วยนะครับขอบคุณมากครับ